สาวบุรีรัมย์ติดตามฮอตออนไลน์กระเทพมาแรมปี ขอขึ้นเวทีปะทะสักครั้ง วันนี้เธอได้โอกาสแล้วครับ ออนไลน์จัดผู้เล่นเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง ต้อนรับชมครับ กระดานที่หนึ่งเป็นยังไงนะครับ สาวบุรีรัมย์ซึ่ง ตั้งใจมาหลายมาหลายเดือนหลายเดือน แต่วันนี้ได้พร้อมแล้วนะฮะทุกอย่างพร้อมแล้วก็ขึ้นเวที ในเวทีมหาเก้านะครับ แฟนคลับมหาเก้านะครับ สาวบุรีรัมย์ ก็วันนี้ สู้กัน หลายกระดานนะครับ ชมไปก่อนว่าจะได้กี่กระดาน เนื่องจาก ถ้ามีการเสมอกันก็ต้องต่อนะครับ กระดานที่หนึ่งนะครับ เริ่มแล้วนะระเบิดความ มันนะครับ ไม่ต้อง ดูกันมากนะครับ ไม่ต้องดูแผนอะไรกันมากนะครับ ชนดะเลยนะครับ นี่คือผู้ที่ สังเกตเฝ้าสังเกตมานานนะครับ สังเกตออนไลน์นะครับ ถ้าผู้ที่สังเกตหรือว่า ศึกษามาก็สามารถที่จะ ต่อสู้เอาชนะได้นะครับ ไม่ใช่ว่าออนไลน์จะแข็งแกร่งไปทุก ทุกกระดานนะไม่ใช่นะครับ ก็มีอ่อนบ้างเหมือนกันนะครับ หลายท่านก็บ่นว่าสู้กับออนไลน์เมื่อใดก็มีแต่แพ้นะครับ ก็ บ่นมาทางช่องมหาเก้านะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เล่นบ่อยๆ เล่น หลายๆครั้ง นานๆสังเกตก็จะชำนาญเองนะครับ แล้วก็จะสามารถผ่านได้นะครับกระดานที่หนึ่งนี้เป็นยังไงนะครับ ยังดู ไม่ชัดเจนว่าใครจะได้ โอกาสหรือว่าใครจะเหนือใครนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เป็นกำลังใจให้มหาเก้าจัดคลิปออกทุกวันนะครับ บางวันก็สองเวลานะครับ โอ้ ออนไลน์ยอมแล้วครับกระดานที่หนึ่งสาวบุรีรัมย์ขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับ มากระดานที่สองเลยนะครับ โอ้โหกระดานที่หนึ่งนะฮะ ดูไม่ทันว่ายอมยังไงนะครับ ก็ ออนไลน์นี่ถ้าดูแล้วไปไม่ได้ก็จะยอมแพ้นะครับ ผู้เล่นทางออนไลน์ที่จัดมามักจะเป็นเช่นนั้นนะครับ บางทีก็ หยุดไม่เดินเฉยๆก็มีจนหมดเวลานะครับ ยอมแพ้นะครับ แล้วบางทีก็ ขอยอมแพ้นะถ้าเป็นลักษณะหนึ่งก็คือยก โยนผ้าขาวยอมแพ้นะครับ เหมือนเมื่อสักครู่นี้ ยังไปไม่ถึงไหนเลยยอมแพ้แล้วนะดูว่าอนาคตไม่ไม่ไป อนาคตเป็นไปไม่ได้ก็เลยยอมแพ้นะครับอ่ากระดานที่หนึ่งผ่านไปแล้ว สาวบุรีรัมย์ชนะอย่างง่ายดายนะครับ กระดานที่สองนี้เป็นอย่างไรมา ดูดีๆนะครับ ออนไลน์ก็จัด ผู้เล่นเรตติ้ง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ก็ไม่ขี้เหร่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสอง เรตติ้ง หรือดีกรีนะครับ สุดยอดนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็ เป็น สาวบุรีรัมย์นะ จัดการให้กินสองแล้วก็กินสองคืน เพื่อความสวยงามนะครับ เล่นให้ความสวยงามบ้างนะครับ นอกจากจะเล่น ธรรมดาแล้วก็จะเล่นให้มีความโดดเด่นด้วยนะครับ เขาเรียกว่าฝีมือ ทำให้โดดเด่นน่าดูตื่นเต้นนะฮะ จะเข้าฮอตแล้วนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็จะเข้าฮอตเหมือนกัน แต่เมื่อเข้าไปแล้วใครจะเหนือใครก็ลองดูนะครับ อืม นะครับ ช่วงนี้สูสีกันนะ หมากสูสีกัน นะครับ ก็ นะครับ ก็จะเข้าฮอต สองตัวเหมือนกันนะครับ อืม กระดาษที่สองนี้สูสีกันครับ หนุ่มออนไลน์ก็ สกัดกั้นนะครับ ดูแล้วก็ต้องดูนะครับว่าเป็นยังไงจบยังไงกระดานนี้นะครับ ใครพลาดหรือใครยังไง กระดานที่สองนะครับ ดู ออนไลน์จะเหมือนจะได้เปรียบนิดหนึ่งนะฮะ ดูก่อนนะครับ ออนไลน์เขามีทางที่จะ อืม โดนฆ่าไว้ก่อนนะครับ แลกไว้ก่อน แต่ออนไลน์เขามีทางที่จะขึ้นฮอตได้นะครับ ถ้าขึ้นฮอตได้สองตัวก็ได้เปรียบทันที ส่วน สาวบุรีรัมย์สาวบุรีรัมย์นี้ก็ ไปตาม ตามมุมนะครับ ช่องทางที่จะเข้าฮอต จะยากๆนิดหนึ่งนะครับ อืม นะครับก็ ต้องหลบแล้วครับคราวนี้นี่นะครับ ออนไลน์หนุ่มออนไลน์ก็จะ ได้เปรียบในช่วงนี้นะครับ ก็มีทางที่จะเข้าฮอต นะครับ เมื่อเขาฮอตได้สองตัวก็ได้เปรียบทันทีนะครับ อืม เนี่ย คราวนี้หนุ่มออนไลน์นะครับ ก็คงจะสามารถนะครับ อ่า จัดการแล้วนะครับ สามารถจัดการหมากโดยกินฟรีนะครับ กินฟรี เออ เลือกกินนะฮะ เลือกกินตัวที่สำคัญ อืม นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ กระดานที่สองนี้ตีเสมอนะครับ ออนไลน์ตีเสมอ หนึ่งหนึ่งครับ มาสู่กระดานที่สาม โอ้ นะครับ สูสีกันมากนะครับ หนุ่มออนไลน์สู้กับสาวบุรีรัมย์นะครับ สาวสวยแห่งเมืองบุรีรัมย์นะครับ ผู้เจนจัดพอสมควรในเรื่องหมากฮอตนะครับ ใช้ได้นะ ฝีมือไม่กินอย่างเสียทรงนะครับ กินอย่างระมัดระวัง เดินอย่างมีแบบมีแผน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมครับ เป็นกำลังใจให้มหาเก้าจัดคลิปชมคลิปแต่ละคลิปให้ตื่นเต้นนะครับ พี่น้องก็ให้ความสนอกสนใจนะครับ ติดตามชมมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่มาชมก็ยังไงก็ให้กำลังใจนะครับ รวมทั้งชมโฆษณาด้วยนะครับ ก็เป็นแรงใจนะฮะ เป็นแรงใจให้ผู้จัดนะครับ มีกำลังในการทำคลิปให้สนุกสนุกนะครับ อืม กระดานนี้เป็นยังไงนะครับ กระดานนี้ยังสูสีกันดูท่าทางใครจะเพียงพล้ำตอนไหนนะครับ สาวบุรีรัมย์นี่ไม่ยอมง่ายๆนะ ก็ถือว่าได้สังเกตหรือว่าได้ศึกษาวิธีการเล่นออนไลน์มาหลายเดือนนะ แรมปีก็ว่าได้นะครับ อืม โอ้ เนี่ย สาวบุรีรัมย์ก็จะเข้าฮอตเหมือนกันนะครับ สาวบุรีรัมย์จะเข้าฮอตแล้วก็ดูเหมือนจะได้เปรียบนิดๆนะครับ พอได้เข้าฮอตไปแล้ว แล้วก็ยังมีตัวขวางฮอต ขวางทางของหนุ่มออนไลน์นะครับ ผู้มาในนามของหมากฮอตออนไลน์ขั้นเทพนะครับ เข้ากิน อืม แลกไหม หนุ่มออนไลน์ทำไง อ้าว แหลกเลยนะครับ แหลกเลย อ่าตอนนี้สูสีกันมากแล้วครับ คนที่ได้เปรียบก็คือสาวบุรีรัมย์น่าจะได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าขวางทางไม่ให้ หนุ่มออนไลน์เข้าฮอตได้นะครับ หนุ่มออนไลน์ก็ หยุดชะงักแล้วนะครับ เข้าฮอตไปได้เดี๋ยวก็ต้องยอมแพ้นะเผลอๆนะดูนะ โอ้เข้าฮอตก็เท่ากับฆ่าตัวตายอยู่ดีนะครับ แรกนะครับ ครับเรียบร้อยนะครับ สาวบุรีรัมย์ขึ้นนำสองหนึ่งครับ มาสู่กระดานที่สี่นะครับ กระดานที่สี่ กระดานนี้ จะเป็นยังไงนะครับกระดานสุดท้ายไหมนะครับถ้าสาวบุรีรัมย์ขึ้น ชนะก็คงจะเป็นฝ่าย เป็นการจบนะฮะกระดานนี้แหละครับกระดานที่สี่นี่แหละครับดูแล้ว สาวบุรีรัมย์ขึ้นบอร์ดขึ้นแท่นแล้วเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับสาม อ่าสองหนึ่งแล้วนะครับสองหนึ่งแล้ว แต่ถ้าเสมอกันในนั้นนี้ถ้า ถ้าหนุ่มออนไลน์ชนะก็เป็น สองสองนะครับโอโอกาสมีจะสู้ในนัดในกระดานที่ห้าก็อาจเป็นได้นะครับดูก่อน ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะครับเป็นกำลังใจให้มหาเก้า แล้วก็ อนุรักษ์ กีฬาหมากฮอตนะฮะให้ คงอยู่นะครับไม่ให้ สูญสลายไปจากโลกนะครับกีฬาชนิดนี้เป็นกีฬา ตื่นเต้นสนุกสนุกสนานนะครับหรือว่าใช้มันสมอง คิดนะครับวางแผน คนที่วางแผนเป็น นะครับก็จะ เป็นผู้ชนะนะครับ วางแผนก็หมายถึงว่านึกถึงอนาคต จะกินหรือจะแลกยังไงก็นึกถึงอนาคตนั่นเรียกว่ามีแผน สกัดไหม อ่าสกัดไว้แล้วนะครับสกัดไว้ไม่ให้ ฝ่ายตรงข้ามได้เข้าฮอตนะครับ กระดานนี้รัดกุมมากนะสาวบุรีรัมย์เล่นรัดกุมมาก อืม อ่ะดูแล้วครับ สาวบุรีรัมย์อยู่วงในนะครับ อันตรายนะถ้าจินนะโอ้เปิดทางแล้วนะครับ คู่ต่อสู้เปิดทางให้แลกได้ อืม แลกครับนี่นะครับ เอานี่ทำไงครับ โอ้โหแลกชนกันเลยนะครับ ไม่ต้องกลัว มายังไงชนเลยเนี่ย โอ้โหนะครับสาวบุรีรัมย์ขึ้นกิน กินเหมือนกันไหม หนุ่มออนไลน์กินเหมือนกันไหม อ่ากินเหมือนกันครับ แต่ว่าสาวบุรีรัมย์ไม่ได้เปรียบตรงที่ ได้ฮอตแล้วก็สามารถที่จะเดิน รัศมีการเดินได้ไกลนะครับนั่น สาวบุรีรัมย์เข้ากินนะครับ นี่นะครับจุดจบของ หมากฮอสออนไลน์นะครับ หนุ่มออนไลน์ยอมแล้วครับยอมแล้วครับสาวบุรีรัมย์ชนะงาม สามหนึ่ง ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ